ครับสวัสดีครับ ไปกันต่อเลยนะครับสำหรับ คลิปที่แล้ว ผมก็ได้ทำ สูตร เด่น สองตัวบนตรงๆมาฝากแล้วนะครับสำหรับคลิปที่แล้ว ก็ได้บอกไว้ว่า จะเอาอีกสูตรมาจับประกบให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ ไปดูกันเลยนะครับ สองตัวบนตรงๆสำหรับสูตรนี้ก็ได้ใช้มา หลายงวด ติดๆแล้วนะครับสถิติเข้าทั้งบนล่างนะครับสำหรับงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมนะครับ ก็ หลุดลงล่างนะครับหลุดลงล่าง ตัวกลับนะครับ สองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งมีนาคมเลขที่ออกก็คือเจ็ดสามนะครับ เราได้สามเจ็ดสำหรับตามสถิตินะครับ ก็ เข้าบนตรงๆนะครับเข้าบนตรงๆมา แล้วก็มีเข้าบนล่างด้วยนะครับสำหรับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา อันนี้เป็นสูตรสองตัวบนตรงๆสิบสองคู่นะครับ แต่ ได้ งวดวันที่ สิบหก ทับสองนะครับ ไปออกตัวกลับนะครับ แล้วมางวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาก็ไปลงล่างออกตัวกลับนะครับถือว่าผิดนะครับเพราะสูตรเราคือสูตรบนนะครับ ถือว่าผิด งวด วันที่หนึ่งมีนานะครับถือว่าผิดนะครับถ้าตัวกลับยัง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 พอ คุยกันได้แต่ถ้าลงไปล่างแล้วถือว่าผิดนะครับถือว่าสูตรผิด อ่าเราไปดูงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สิบหกทับสามนะครับ ก็ หลักหลักสิบนะครับหลักสิบบนได้แปดเก้าศูนย์สองหลักหน่วยได้สองห้าหกนะครับ ก็ จับคู่ได้แปดสองแปดห้าแปดหกเก้าสองเก้าห้าเก้าหกศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หก สองสองสองห้าสองหกนะครับ มันจะมีอีกสูตรหนึ่งที่ ที่มัน เคยเดินเข้ามาตลอดนะครับ แล้ว งวดงวดที่ผ่านมามันผิดนะครับนี่นะครับผมไปจับสามสูตรนะครับ เด่นที่เลขหก ก็เลยจับผิดนะครับอันนี้ผิดไปสองงวดนะครับ เรา จะปล่อยวางมันนะครับสูตรนี้จะไม่ใช้นะครับเนื่องจาก ผิดสองงวดติดนะครับ แต่งวดที่แล้วมันไปโดดขึ้นไปหลักร้อยนะครับ ถ้าใครอยากอยากเห็นก็ ส่งเสียงมาแล้วกันนะครับ จะทำให้ชมแต่ถ้าไม่ไม่มีใครขอมาก็จะไม่ทำนะครับเพราะสูตรสองหลุดสองงวดติดนะครับ สำหรับสูตรนี้ งวดที่แล้วก็เข้าสองสองนะครับเข้าสองสอง ซึ่งไปตรงกับสูตรใหม่นะครับ ตรงกับสูตรใหม่ นะครับสองสองนะครับ สำหรับงวดใหม่นะครับงวดใหม่ วิธีคิด จะ งวดใหม่นะครับ หลักสิบเราได้แปดบวกเก้าบวกสองนะครับก็ได้ เก้า ศูนย์หนึ่งสามนะครับ ส่วนหลักหน่วยเราได้ หก ศูนย์บวกหกบวกหกเท่ากับ สองห้าหกนะครับ จับคู่ได้เก้าสองเก้าห้าเก้าหกศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหก สามสองสามห้าสามหกนะครับ สำหรับ สูตรนี้นะครับเราไปดูวิธีคิดนะครับดูวิธีคิด วิธีคิดเลขตัวนี้นะครับเลขตัวนี้ อ๋อ คือมาจากหลักแสนนะครับเลขตัวที่หนึ่งคือใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งนะครับ บวกด้วย หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งคือเลขแปดนะครับ เลขเก้านี้มาจากหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สองนะครับ เลขสองคือเลขคงที่นะครับ เมื่อบวกกันแล้วได้ ผลลัพธ์ก็ให้นับเพิ่มหนึ่งแต้มนับเพิ่มหนึ่งแต้มแล้วไปนับเพิ่มสองแต้มนะครับ ก็จะได้หลักสิบบนแบบสี่ตัวนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบน หน่วยบนสามตัวนะครับ เลขตัวนี้นะครับก็จะมาจาก เลข ตัวนี้ มาจาก หลักร้อยครั้งที่สี่บวกกันห้าครั้งนะครับสองบวกกันห้าครั้งก็เท่ากับได้ศูนย์นะครับ เลขหกนะครับเลขหกเลขหกก็จะมาจากหลักหน่วยครั้งที่สี่นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้คือเลขคงที่นะครับ เมื่อนำไปบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์ให้นับเพิ่มสามแต้มนับเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้หลักหน่วยบนสามตัวนะครับ สำหรับ งวดวันที่หนึ่ง เมษายนนะครับ สูตรนี้ได้เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก สองอ่าสามสอง สามห้า สามหกนะครับ อันนี้ เราไปตัดแต้มนะครับตัดแต้ม ตัดตัดแต้มสิบหน่วยนะครับตัดแต้มสิบหน่วยบน ที่ได้ ทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันไป นะครับ กับ ที่ที่ผ่านมานะครับ แต้มเด่นนะครับแต้มเด่น แต้มเด่นคือ หกเจ็ดนะครับแต้มเด่นคือหกกับเจ็ด สำหรับ อันนี้นะครับแต้มเด่นนะครับหกกับเจ็ดสูตรนี้มี แต้มหก นี่นะครับแต้มหกแต้มเจ็ดนะครับแต้มหกแต้มเจ็ด หนึ่งห้ากับหนึ่งหกนะครับ อ่าแล้วก็ศูนย์หกนะครับอันนี้แต้มหกนะครับ แต้มกันคือศูนย์สี่แปดเก้า ศูนย์สี่แปดเก้าไหนเอ่ย นี่นะครับแต้มสี่ ครับ แต้มศูนย์ไม่มีแต้มสี่นะครับ แต้มแปด มีไหมเอ่ย นี่นะครับแต้มแปด แต้มเก้า แต้มเก้านี่นะครับ ทวนใหม่นะครับ แต้มหก แต้มหก แต้มเด่นแต้มเด่นนะครับแต้มเด่นนะครับ แต้มหก แต้มเจ็ด แต้มเจ็ดไม่มีนะครับอ่าสำหรับ สูตรนี้นะครับ จะได้ชุดเด่นอยู่สามชุดนะครับชุดเด่นตามแต้มนะครับชุดเด่นตามแต้ม ส่วนแต้มรองคือแต้มกันคือศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ไม่มีนะครับ แต้มสี่แต้มสี่นะครับตัวขีดเส้นใต้คือตัวตัวกันนะครับตัวกันสำหรับสูตรนี้นะครับ อ่าแล้วก็แต้มแปดนะครับนี่นะครับแต้มแปดแต้มเก้านะครับ ก็จะได้หลักๆอยู่หนึ่ง อ่าสำหรับสูตรนี้ได้หกหกหกคู่นะครับหกคู่เน้นสามกันสามนะครับเน้นสามคู่กันสามคู่อันนี้พ่อแม่พี่น้องชอบชุดไหนก็ว่ากันไปนะครับ แล้ว เราไปดู กับสูตร ที่ให้ไป เมื่อ เมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ ขอดูแป๊บ อ่านี่นะครับ คราวนี้ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นไม่ชนเลยนะครับแต้มเด่นไม่มีชนเลยนะครับ ก็มี ตัวสูตรสูตรที่ปล่อยไปคลิปที่ผ่านมานะครับ ไม่มีชนแต้มเด่นมีแต่ชนแต้มกันนะครับมีแต่ชนแต้มกัน ตัวเลขไม่ชนนะครับ ถ้าชนแต้มตัวเลขไม่ชนแต่ มันจะชนสองสูตรมันจะชนเลขเด่นอยู่ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมใช้ปากกาแดงวง ไว้ให้ พ่อแม่พี่น้องได้นำไป พิจารณานะครับนำไปเป็นแนวทางนะครับ อันนี้แต้มหนึ่ง นะครับซึ่งไม่มีใน ในแต้มเด่นและแต้มกันนะครับอันนี้ แต้มเก้าสองคือแต้มหนึ่งไม่มีนะครับ แต้มหนึ่งนั้นมีอยู่ สูตรเดียวนะครับคือสูตรที่หนึ่งนะครับแต้มหนึ่ง อ่าสองสูตรครับสองสูตรขอโทษทีแต้ม แต้มหนึ่งมันมีอยู่สองสูตรนะครับ จะเป็นไปได้ไหมครับ ที่สามสูตรนี้จะหลุดแต้ม อันนี้ก็ แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องจะนำไปพิจารณาดูนะครับอ่าอันนี้อันนี้เรียกว่า ชนไม่สนแต้มนะครับชนไม่สนแต้ม คือเก้าสองนะครับสองตัวบนชนไม่สนแต้มนะครับ สองสูตร ถ้าแต้มเด่น ถ้าแต้มเด่นมานะครับ หรือแต้มเด่นแต้มกันมา สองสูตรนี้ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับ ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุด แต่ ถ้า ถ้านะครับถ้า แต้มหลุด สองสูตรนี้ก็จะเข้าตัวนี้นะครับอันนี้ก็ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องได้ นำไปพิจารณานะครับก็ลองลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ถามว่าสูตรที่สาม สูตรที่สามคือสูตรที่มันผิดไปที่ว่าจะทิ้ง นี่ผมก็ทำได้แบบนี้นะครับสูตรที่สามคือสูตรที่ ที่มันผิดไปสองงวดนะครับอ่าเราทำทำให้ดูกันเลยดีกว่าครับคือแต่วิธีวิธีคิดก็ได้บอกกันไปแล้วเนาะ เราดูที่ตัวเลขดีกว่านะครับชุดนี้คือผมจับจับเด่นไว้นะจับเด่นไว้ ให้พ่อมีพี่น้องได้ชมเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับสูตรนี้มันมันผิดมาสองงวดนะครับ ผมจึงเอาไปไว้ที่สูตรที่สามนะครับหลักสิบมันได้เจ็ดเก้าสี่นะครับหลักหน่วยมันได้เก้าสี่หกเจ็ดนะครับ เก้าสี่หกเจ็ด อ่า ก็ จะได้เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ด สี่เก้าสี่หกสี่อ่าสี่เก้าสี่สี่สี่หกสี่เจ็ดนะครับมันก็จะได้แบบนี้นะครับสำหรับสูตรสำหรับสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรนี้ มันก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ สูตรสูตรนี้นะครับผิดไปสองงวดแล้วนะครับผิดไปสองงวดซ้อนนะครับ ใครที่จะนำไปเป็นแนวทาง ก็ ลองดูนะครับ เผื่อมันจะกลับมาเดินนะครับแต่ถ้ามันกลับมาเดินนะครับถ้ามันกลับมาเดิน มันก็จะชนกันที่หลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างมันจะชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับชนกันที่เลขเก้าตัวเดียว ก็ ตัวนี้ ไม่มีแต้มนะครับไม่มีแต้มตัวนี้ก็ไม่มีแต้มตัวนี้ก็ไม่มีแต้มนะครับ อันนี้มันคือโดดเด่นไม่ เด่นไม่ชนแต้มนะครับ ส่วนตัวเด่นชนแต้มเหรอ ยังไงดีเลขเก้า ชน หลักสิบชนเลขเก้า แล้วแต้มเรา มันได้แต้มหกกับแต้มเจ็ด แต้มเด่นนะครับแต้มหกแต้มเจ็ด เก้าเจ็ดนะ นี่ถ้ามานะครับสูตรนี้ถ้ามานะครับ แต้มหกนะครับอันนี้แต้มหก ก็สามสูตรเอ่อ สามสูตรอันนี้แต้มหก หลัก หน่วยมันมีเด่นคือเลขหก ชนกันสองสูตรกับเลขสองชนกันสองสูตรนะครับ มันเป็นแบบนี้มันก็เลย จับยากนะครับสามสูตร อ่า ก็วางให้ชมเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ วางให้ชมเป็นแนวทางแล้วกัน ก็ สองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งอ่า ผมจับ จับเด่นไว้ให้แบบนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งได้ นี่นะครับเจ็ดคู่เราไปดูสูตรที่สองนะครับ สูตรสูตรที่สอง สูตรที่สองจับตามแต้มนะครับ ผมจะใช้ปากกานะครับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองเราจับตามแต้มแต้มมาแบบนี้นะครับ สองตัวบนสูตรที่สอง ก็ อันนี้เป็นชุด ชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะครับสองตัวบน สองตัว บน หนึ่งทับสี่ทับหกสี่นะครับ อันนี้เป็น ชุดที่สองนะครับชุดที่สอง อันนี้ชุดที่หนึ่งนะครับ ผมจะคัดเฉพาะตัวที่ชนแต้ม นะครับชนแต้ม มาให้ชมนะครับ คัดเฉพาะตัวที่ชนแต้มนะครับ ก็จะได้ อันนี้ชนแต้มเด่นนะครับแต้มเด่น แต้มแต้มล่างนะครับไอ้แต้มบนนะครับแต้ม สนบน เท่ากับเด่น หก เจ็ดนะครับตัวกันคือศูนย์ สี่ แปด เก้านะครับ ชุดนี้ได้ แต้มหกนะครับ ก็ได้ เอ่อ เอาชน ชนแต้มเด่นไปเลยนะครับแต้มเด่นคือศูนย์ หก หนึ่ง หก คือแต้มเจ็ดอ่าหนึ่ง ห้านะครับ นี่คือเด่นนะครับเด่นเด่นชนแต้มนะครับเด่นชนแต้มอันนี้ตัวกันนะครับตัวกัน กันแต้มกันนะครับคือเก้า ห้านะครับ สาม ห้า และสาม หกนะครับชุดนี้มีหก หก หกคู่ตรงนะครับหกคู่ ตรงๆนะครับ ตัวนี้มีหกคู่ตรงๆเราไป สองสูตรชน ไม่สนแต้มนะครับ สองสูตร นะครับ ชน ไม่สนแต้ม นะครับ ได้ เก้า สองนะครับ เก้า สองชุดเดียวนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็จะฝากแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้นำไปพิจารณากัน นะครับอันนี้สองตัวบนนะครับสองตัวบน สองตัวบนชนเด่นไม่สนไม่สนแต้มนะครับชนเด่นไม่สนแต้ม ให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณากันนะครับ สองสูตรนะครับสองสูตรชน ชนตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แต่แต้มแต้มไม่เด่นนะครับแต้มไม่เด่นเก้าสองแต้มไม่เด่นนะครับ เราก็ติดไว้นะครับอ่าเผื่อแต้มเผื่อสูตรแต้มมันหลุดนะครับ เราก็ต้องติดไว้นะครับ ส่วนแต้มเด่นก็ได้ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง ห้านะครับ แต้มกันเก้า ห้า สาม ห้า สาม หก สองสูตรเลขมันไม่ชน นะครับสองสูตรเลขไม่ชนสามเรียกว่าสามสูตรเลขไม่ชนกันเลยนะครับ สามสูตรเลขไม่ชนกันเลย อ่าแล้วเดี๋ยว เราไปดูกันที่ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนแบบคู่คี่นะครับอ่า เดี๋ยวผมจะมาทำให้ ดู ในในในคลิป ถัดไปแล้วกันนะครับแล้วค่อยไปดูเลขเด่นนะครับ แล้วค่อยไปดูเลขเด่นบนที่มันผ่าน ที่มันผ่านนะครับ ที่มันผ่านแล้วก็กลับมาเดินนะครับ มัน ผมทำไว้แล้วแต่เดี๋ยวอยากจะ ให้ชมชุดนี้ก่อนนะครับอ่าสองสองสองสูตรนะครับสองสูตรอยากให้ชมตามนี้ก่อนนะครับสองสูตรชนนะครับ สองสูตรชนไม่สนไม่สนแต้มนะครับอ่าได้เก้าสองนะครับ เก้าสอง ตรงๆนะครับ ก็หวังว่า ตัวเลข จะเข้านะครับ ตัวเลขจะเข้าถ้า ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดู จากเลขเด่นแล้วก็ปักหลักอีกทีนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่างวดที่แล้วนะครับเลขปักหลัก ผิดนะครับแต่ เลข คู่คี่เราผ่านนะครับผ่านทั้งผ่านทั้งสามหลักนะครับเลขคู่คี่ สำหรับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมเดี๋ยวเราค่อยไป ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอฝากแนวทางสองตัว บนคร่าวๆไว้ตามนี้นะครับ จะจดรวมไว้ให้นะครับจาก หก คู่กับเจ็ดคู่ แล้วก็ไม่สน ไม่สนแต้มนะครับมันก็จะรวมได้สิบสี่คู่นะครับ เอาเด่นไปเลยนะครับเด่นคือ เอ่อ ศูนย์ หก หนึ่งหกหนึ่งห้านะครับ เด่น อ้าวอันนี้ผมใช้เป็นตัวรองแล้วกันนะครับ เด่นเลยครับตัวนี้คือเด่นเลยครับ ตัวรองนะครับตัวรอง ตัวกันนะครับ ตัวกัน ตัวกันก็ใช้กับแต้มกันนะครับคือ จะมีเก้าห้า สามห้า สามหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่นะครับอ่าตัวกันก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวกันสิบ ตัวกันสิบชุดนะครับตัวกันสิบชุด นี่นะครับตัวกันตัวกันสิบชุดนะครับ ตัวรองสามชุดตัวเด่นหนึ่งชุดนะครับ ตัวเด่นหนึ่งชุด คลิปนี้ หวังว่าจะเป็นแนวทาง ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้นะครับ สองตัวบนนะครับ สองตัวบน ตรงๆนะครับ หนึ่งทับสี่ทับ หกสี่นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง พิจารณา นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้ก็อ้างอิงด้วยสถิตินะครับ ชุดเด่นนะครับ ชุดรองชุดกันนะครับ ก็ฝาก ไว้ให้พิจารณาคร่าวๆนะครับ นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป เอาเลขเด่นนะครับเอาเลขเด่น มาชนนะครับเอาเลขเด่นมาชน แล้วค่อยมาตัดกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแนวทางสองตัวบนตรงๆไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้นำไปเปรียบเทียบกับ อาจารย์นักคำนวณท่านอื่นดูนะครับ ถ้ามี ตรงใจ ก็นำไป หาลอตเตอรี่ไว้นะครับเผื่อดวงเราจะมานะครับ อาจจะ มีเงินใช้ในช่วงสงกรานต์กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ